สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของเจ้าจอมคนหนึ่งในสมัยรัชกาลที่5ที่ชอบสนุกเอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวและทูลรัชกาลที่5ว่าทรงครรภ์เพื่อที่ตนเองจะได้เงินเพิ่มค่ะคุณผู้ฟัง เรื่องนี้มาจากโครงกระดูกในตู้ซึ่งเป็นหนังสือที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนำเรื่องราวบรรพบุรุษของท่านที่เป็นโครงกระดูกไปหมดแล้วมาเล่าให้กับลูกหลานฟังและคนอื่นๆได้พลอยฟังไปด้วย โดยท่านออกตัวไว้ว่า มีบางท่านเห็นว่าผู้เขียนนำเรื่องที่ไม่ควรเล่ามาเล่าแต่ผู้เขียนเองมีความเห็นว่าเมื่อเรื่องเหล่านี้เป็นความจริงถึงจะไม่เล่าเองต่อไปก็จะมีผู้อื่นนำมาเล่าจนได้ แต่เมื่อผู้ที่จะนำมาเล่านั้นไม่ได้ใกล้ชิดกับบุคคลในเรื่องและไม่ได้ยินกับหูรู้ด้วยตาก็อาจเล่าผิดพลาดซ้ำเติมและต่อเติมไปในทางที่ไม่เป็นจริงได้มาก เรื่องของบรรพบุรุษใครคนนั้นก็ควรเล่าเสียเองจะดีกว่า เรื่องที่ท่านนำมาเล่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสนุกของป้าปุกค่ะซึ่งป้าปุกเป็นธิดาของเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์หรือแพรบุญนาคซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตจำทูลพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการไปเจริญสัมพันธไมตรีณราชสำนักพระเจ้านโปเลียนที่3ณกรุงปารีสเป็นองคมนตรีและก็เป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่5และมารดาชื่อว่าเอี่ยมเป็นหลานปู่ของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือทัตบุญนาค หรือสมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อย และก็เป็นพี่สาวของหม่อมแดงปราโมชณอยุธยาซึ่งเป็นหม่อมในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบจึงมีศักดิ์เป็นป้าของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์ได้ถวายตัวคุณป้าปุกเข้ารับราชการเป็นเจ้าจอมท่านหนึ่งในรัชกาลที่5หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้เล่าว่าคุณป้าปุกดูเหมือนจะมีนิสัยใจคอค่อนข้างจะรักสนุกมีเพื่อนมากชอบสนุกเฮฮาและชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงโดยเป็นเจ้ามือใหญ่อยู่เสมอ ที่เรือนท่านในวังนั้นก็มีเพื่อนฝูงและก็ญาติไปมาหาสู่และก็เลี้ยงดูกันอยู่เป็นประจำ บุตรหญิงบุตรชายอื่นๆท่านก็มีอยู่มาก เบี้ยหวัดเงินปีของเจ้าจอมนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะมากมายอะไรนักถ้ารู้จักกินรู้จักใช้แต่พอควรก็พอจะรักษาเกียรติยศของเจ้าจอมไว้ได้ แต่ถ้าจะเป็นเจ้ามือใหญ่อย่างคุณป้าปุกเงินทองก็จะต้องขาดมือลงไม่พอใช้ ในสมัยนั้นมีระเบียบอยู่ว่าเจ้าจอมคนใดทรงครรภ์พระองค์เจ้าก็จะได้รับพระราชทานเงินเลี้ยงครรภ์100 ชั่งหรือ 8,000 บาทซึ่งก็เป็นเงินมากมายในสมัยนั้น อยู่มาวันหนึ่งคุณป้าปุกก็กราบบังคมทูลว่าทรงครรภ์พระองค์เจ้าแล้ว รัชกาลที่5จึงทรงพระกรุณาพระราชทานเงิน100 ชั่งตามธรรมเนียม คุณป้าปุกก็หน้าบาน และครรภ์คุณป้าปุกก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามธรรมดาของคนมีครรภ์ จนในที่สุดก็ครบทศมาสถึงเวลาที่จะประสูติพระองค์เจ้า วันที่คุณป้าปุกจะประสูติพระองค์เจ้านั้น เจ้าพนักงานก็จัดเครื่องดุริยดนตรี มีปี่พาทย์และแตรสัง แตรฝรั่ง เข้าไปเตรียมไว้พร้อมตามพระราชประเพณี ถ้าประสูติพระองค์เจ้าชายก็จะประโคมแตรสังแตรฝรั่งและปี่พาทย์ แต่ถ้าประสูติพระองค์เจ้าหญิงก็ประโคมแต่ปี่พาทย์เท่านั้น บรรดาพวกเจ้าคุณราชินิกุลฝ่ายในก็คือคนในสกุลบุญนาคที่รับราชการอยู่ในวัง เช่นเจ้าคุณจอมมารดาสำลี เจ้าคุณนุ่มซึ่งเรียกกันว่าเจ้าคุณตำหนักเดิม เจ้าคุณคลี่ เจ้าคุณเป้า ตลอดจนเจ้าคุณตาซึ่งเป็นบิดาของคุณป้าปุก และพระยาในสกุลบุญนาคอีกหลายท่าน ก็พากันเข้าไปนั่งในเรือนคุณป้าปุกพร้อมกัน เพราะครั้งนั้นจะเป็นครั้งแรกที่ประสูติพระองค์เจ้าในรัชกาลที่5ซึ่งมีเจ้าจอมมารดาเป็นคนในสกุลบุญนาค แต่คราวนั้นไม่ได้มีการประโคมพระองค์เจ้าประสูติ เนื่องจากว่าเมื่อเห็นว่าจะไปไม่รอดเข้าจริงๆ คุณป้าปุกท่านก็เผยความจริงว่า ครรภ์ของท่านที่เติบโตขึ้นมานั้น ท่านใช้ผ้าขาวม้าพันเอาไว้ และเสริมให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมา ท่านมิได้ทรงครรภ์พระองค์เจ้าเลย แต่ช้ารอยคุณป้าปุกท่านจะเป็นคนสนุกสนาน ทำให้รัชกาลที่5เบิกบานพระราชหฤทัยมาได้เสมอ พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงหรือรัชกาลที่5จึงไม่ได้ทรงพระพิโรธ แต่กลับทรงเห็นเป็นเรื่องขบขัน มิได้ลงพระราชอาญาแต่อย่างใด เพียงแต่พระองค์ทรงเปลี่ยนระเบียบเสียใหม่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าเจ้าจอมทรงครรภ์พระองค์เจ้า จะต้องประสูติพระองค์เจ้าให้เห็นเสียก่อน จึงจะพระราชทานเงินเลี้ยงท้อง100 ชั่ง นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นจริง นำมาเล่าโดยผู้ที่ใกล้ชิดกับบุคคลในเรื่อง ซึ่งได้ยินด้วยหู รู้ด้วยตา และไม่ได้ต่อเติมไปในทางที่ไม่เป็นความจริง เรื่องนี้นะคะ ปรากฏอยู่ในหนังสือโครงกระดูกในตู้ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ วิกิพีเดีย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ